ภูเขาไฟยักษ์แต่จิ๋วแห่งประเทศเปรู เพื่อนๆคิดภาพว่าภูเขาไฟยักษ์มันมีหน้าตาเป็นยังไงครับ ซึ่งหลายคนคิดว่ามันน่าจะเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ ที่มีลาวาดุเดือดกำลังรอวันปะทุอยู่ แต่เรื่องราวที่ผมจะเล่าครับ มันผิดกับภาพภูเขาไฟที่ทุกคนเคยคิดเลย ซึ่งภูเขาไฟลูกนี้ครับมันตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทของเมืองคุสโกประเทศเปรูครับ ที่ทางนักธรณีวิทยาได้พบว่ามันเป็นภูเขาไฟขนาดเล็กเหมือนกับกองดินทั่วไป ที่มีความสูงประมาณ 60 เซนติเมตร แต่เจ้ากองดินที่ว่าเนี่ยมันมีรูปทรงคล้ายกับภูเขาไฟที่ปล่อยลาวา แถมรอบตัวของมันยังมีเศษดินโคลนเล็กๆไหลออกมา ราวกับว่าปล่องลาวาปล่องนี้ มันเพิ่งมีการปะทุเกิดขึ้นเพียงไม่นาน ซึ่งเมื่อมีการตรวจสอบลงพื้นที่ครับเป็นเวลากว่า 2 วัน ก็จึงได้ข้อสรุปว่า มันไม่ใช่ภูเขาไฟจริงๆ มันไม่ได้มีลาวาหรืออุณหภูมิสูงแต่อย่างใดครับ แต่มันเป็นเพียงภูเขาไฟโคลนครับ ที่มีการพ่นโคลนน้ำและก๊าซธรรมชาติแบบเย็นออกมา อย่างพวกก๊าซมีเทน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพียงเท่านั้นครับ โดยข้อมูลของมันมีการเผยว่า มันเกิดจากวัฏจักรของโคลน ที่ได้มีการสลายตัว แล้วมีการเคลื่อนมาจับตัวกัน เป็นรูปทรงกรวย ทับกันจนเป็นรูปปล่อง และมันก็ไม่ได้มีอุณหภูมิสูง ไม่ได้มีขี้เถ้า และไม่ได้มีลาวาอย่างที่เข้าใจกัน จึงทำให้ถือว่ามันไม่ได้เป็นภูเขาไฟนั่นเองครับ แต่ในความเป็นจริงครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต แต่ก๊าซและโคลนที่พ่นออกมาครับ มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำและพื้นที่ทำการเกษตรใกล้เคียงได้เช่นกันครับ หลังจากที่ฟังเรื่องราวแบบนี้ไป สมมุติว่าถ้ามันเกิดในบ้านเราจริง ๆ มันก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้สามารถพิมพ์บอกเราใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และใครสนใจเรื่องราวแบบนี้ครับ สามารถติดตามพวกเราได้ในสยองขวัญ3นาที และในค่ายแดง TRICK OR CREEP Channel ครับ และใครอยากจะสนับสนุนเราสามารถกดมาให้กับเราได้เลยนะครับ